สวัสดีนะครับวันนี้พบกับผมในช่อง อินดี้ Channel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำเมนูผัดฉ่าทะเลนะครับผมอันดับแรกนะครับเราก็เริ่มมาจากการผัดพริกนะครับผมผัดพริกนะครับ เริ่มเอาพริกลงใส่กระทะนะครับกับน้ำมันนะครับเริ่มผัดเลยนะครับให้พริกพอเหลืองๆนะครับผม นี่นะครับพอพอพริกเหลืองได้ที่แล้วนะครับเราก็ใส่เป็นเนื้อกุ้งไปนะครับเป็นตัวกุ้งเลยนะครับ แล้วก็เป็นปลาดอลลี่นะครับผมแล้วก็เป็นหมึกแล้วก็เป็นหอยแมลงภู่นะครับวันนี้ผมใช้สี่สี่ชนิดนะครับผม นี่ครับแล้วเราก็ผัดคลุกเคล้าให้ทั่วๆกันเลยนะครับผม แล้วก็เรามาเริ่มใส่ นี่ครับผมเป็นกระชายนะครับใส่กระชายไปนะครับผม กระชายซอยนะใบมะกรูดนะครับผมแล้วก็พริกไทยอ่อนนะครับ นี่ครับที่ขาดไม่ได้นะครับผมซอสหอยนะครับของเมกาเชฟนะครับผมของเมกาเชฟครับคืออร่อยกลมกล่อมมากนะครับใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม ไอสองช้อนโต๊ะนะครับไม่ใช่หนึ่งช้อนโต๊ะสองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับเป็นซีอิ๊วขาวนะครับของเมกาเชฟอีกเช่นเคยนะครับตัวนี้คือแบบ หอมมากครับใส่ของเมกาเชฟตัวนี้นะครับใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมนี่ครับซีอิ๊วขาว แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยน้ำปลานะครับผมน้ำปลาน้ำปลาแท้นะครับของเมกาเชฟนะครับผม นี่ครับผมใส่ไปเลย คือใส่แล้วจะบอกว่าหอมมากของเมกาเชฟ อันนี้เป็นน้ำตาลนะครับใส่เพื่อตัดให้มันเกิดความหวานขึ้นมานิดนึงนะครับ คือชนิดนี้เราไม่ต้องใส่ผงปรุงรสเพิ่มเติมเลยนะครับผมแล้วเราก็ใส่พริกนะครับพริกที่ซอยไว้นะครับเพื่อแต่งสีสันนะครับแล้วก็เป็นโหระพานะครับผมใส่โหระพาเพิ่มเติมลงไปนะครับขั้นตอนนี้เราก็นำจัดใส่จานได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ